สำนักงานส่งเสริมธุรกิจ เอส เอ็ม อี เพื่อการส่งออก จัดสัมมนาสัญจรธุรกิจติดปีก เยือนจันทบุรีหวังติดอาวุธทางปัญญาพัฒนานักลงทุน และผู้ประกอบการในพื้นที่ภาคตะวันออกให้ก้าวสู่ตลาดการค้าโลกค่ะ เช้าวันนี้ที่โรงแรมมณีจันทร์รีสอร์ทจันทบุรี สำนักงานส่งเสริมธุรกิจ เอส เอ็ม อี เพื่อการส่งออก กรมส่งเสริมการส่งออกกระทรวงพาณิชย์ ได้จัดสัมมนานอกสถานที่ครั้งที่ สี่ ณ จังหวัดจันทบุรี ภายใต้หัวข้อธุรกิจติดปีก จุดประกายความคิด เอส เอ็ม อี พลังแห่งการสร้างสรรค์ สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งได้ระดมเหล่านักวิชาการและผู้เชี่ยวชาญด้านธุรกิจการส่งออก มาถ่ายทอดความรู้ เพื่อเตรียมความพร้อมให้แก่ผู้ประกอบการไทย ก่อนก้าวเข้าสู่ตลาดการค้านานาชาติ และหวังผลักดันภาคธุรกิจ เอส เอ็ม อี ไทย ให้เติบโตอย่างยั่งยืน โดยมีนางจิรภาพันธ์มลิทอง ผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมธุรกิจ เอส เอ็ม อี เพื่อการส่งออก เป็นประธานในการเปิดโครงการ สำหรับการเสวนาในครั้งนี้ ได้เชิญดรเกษมพิพัฒน์เสรีธรรม กรรมการผู้จัดการบริษัท สี่สิบ เค เอ็น พี จำกัด ร่วมบรรยายชี้ช่องทางการก้าวสู่การค้าโลก และเทคนิคการค้ากับประเทศต่างๆในอาเซียน รวมทั้งการจดสิทธิบัตรลิขสิทธิ์ และข้อตกลงต่างๆในขอบเขตการค้าเสรี ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ประกอบการชาวไทย ในการดำเนินธุรกิจต่อไปในอนาคต และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของภาคเอกชนไทยอีกด้วย ขณะที่ดรเกษมพิพัฒน์เสรีธรรมมองว่าสินค้า เอส เอ็ม อี ในภาคตะวันออก ถือเป็นสินค้าที่มีความต้องการสูงในตลาดต่างประเทศ โดยเฉพาะตลาดจีนและอินเดียที่มีจำนวนประชากรสูง จึงส่งผลให้มีความต้องการสูงตามไปด้วย แต่ธุรกิจ เอส เอ็ม อี ไทยต้องพัฒนาด้านการตลาด การผลิตและบรรจุภัณฑ์ให้มีความทันสมัย จึงจะสามารถต่อสู้กับสินค้าต่างชาติได้ค่ะ